จากผลงานวิจัยที่ชนะรางวัลโนเบลได้ไขความลับของสาเหตุหลักสําคัญที่ทําให้คนเราแก่ชราลงสาเหตุสําคัญที่เรียกว่าเทโลเมียเทโลเมียคือส่วนที่หุ้มปลายสุดของโครโมโซมมีหน้าที่ปกป้อง DNA ของพวกเราเทโลเมียจะหดสั้นลงทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวเพื่อสร้างเซลล์ใหม่และเมื่อเวลาผ่านไป มันจะหดสั้นลงจนทําให้เซลล์หยุดการแบ่งตัวการเปลี่ยนแปลงนี้เองที่ก่อให้เกิดความชราภาพของเซลล์แล้วเราจะต่อสู้กับกระบวนการนี้ได้อย่างไรสารสก,กัดจากแอสทรากัลัสช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์เทโลเมเรสช่วยซ่อมแซมและชะลอการหดสั้นลงของเทโลเมียทำให้เซลล์มีอายุที่ยืนยาวขึ้น ทำงานประสานกับเรสเวอร์ทอลสารสก,กัดจากอัง,งุ่นและไวน์แดงที่ช่วยกระตุ้นเซอร์ทูอินวันยีนยีนกู้ภยัยที่มีส่วนสำคัญในการยับยั้งกลไกที่ทำให้เซลล์ตายก่อนเวลาอันควรจึงเป็นที่มาของเรสเตโรเอ็กซ์สารสก,กัดเอกสิทธิ์สำหรับดีไอคอน GROUP นวัตกรรมใหม่แห่งการชะลอวัยบูมดีแน็